สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาอัปเดตต้น ตูนเป็น ทิวลิปนะคะ ทิวลิป ภาษาเยอรมันว่าตูนเป็น เนี่ย เดือนที่แล้วยังเป็นตุ่มๆตอๆอยู่เลย ตอนนี้อากาศเริ่มดีค่ะ งอกเป็นใบให้เห็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาดามก็มีสองกระถางนะคะ อันนี้ นี่อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่ง เห็นไหมคะกำลังงอกเขียวๆก็มี แดงๆก็มี สงสัยว่าอีกอันหนึ่งเป็นอะไร อีกอันหนึ่งก็ เรียกไม่ถูก ที่มาใส่กับผัดไทยนะคะ เห็นเพื่อนๆเรียกว่าหอมบัว หอมบัว เรียกตามนะ หอมบัว คราวก่อนที่มาถ่ายตรงที่ ใครมาบุกสวน นี่ค่ะ นี่ต้นไอ้นี้ด่างก็มี นี่ ดอกไม้ด่าง กำลังออกดอกเลยค่ะนี่ ของคนอื่นเขาบานกันหมดแล้วค่ะ ของมาดามยังตุมๆอยู่เลย เกิดที่หลังเขาเนาะ นั่นก็ทิวลิป อันนี้ก็พิมโรสนะคะนี่ พิมโรส แต่ก็ยังไม่มีดอกเลย นี่ก็ดอก ที่นี่เขาจะเรียก แมเทสเตน อันนี้ก็ กำลังงอกเลยค่ะ ทิวลิปกำลังงอกเลย มาคอยลุ้นกันนะคะว่าสีอะไร ดอกเก่าก็มี ดอกใหม่ก็แบบใหม่ก็มาปลูกแซม มาลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะออกดอกเมื่อไหร่ นี่เราก็มีต้น เขาเรียกชนิดเรา แต่กลิ่นมันจะใช้คล้ายหอมมากเลยนะคะ กลิ่นมันอะเวลาเราซอย เหมือนหอมมากเลย จะไว้ปรุงแต่งอาหารนะคะ ไว้แต่งอาหารจะกินก็ได้ค่ะ เราก็กินเหมือนกัน นี่ค่ะ กระถางนี้มันแตก กระถางพลาสติกนี่ถ้ามัน อยู่นานๆ หรือมันถูกหิมะ ถูกแดดร้อน ถูกน้ำมากๆหลายปีนะคะ เนี่ย มันก็จะแตกออกอย่างนี้ค่ะ นี่มาดามก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็งัดมันออกเลย มันนานแล้วมันก็ รากมันก็จะยาวหน่อยนะคะ เอามันมาทั้งยวงเลย ต้นนี้เอาไหม ไม่เอาดีกว่า นี่ก็เยอะแล้ว เอาแค่นี้นะคะ ก็เหมือนมาเปลี่ยนดินใหม่ให้มันนะคะนี่ เพราะต้นนี้ก็หลายปีแล้ว ยังไงก็ไม่ตาย หรือว่าจะเอาดี เอาดีกว่าเนาะ เสียดายมันเนาะ เวลามันออกดอกสวยๆ เดี๋ยวจะถ่ายดู อุ้ยตายห่า หลุดเปลือกออกหมดเลย เปลือกมันหลุดออกมา ต้นขาวโล่เลย ปลูกในกระถางนี้แหละ เป็นน้ำว่าเสร็จ รดน้ำเลย เสร็จแล้วค่ะ จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ